อู้โทรศัพท์โทรเข้ามา ค่ะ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  เบอร์นี้ละค่ะใส่ใจ ใส่ใจเบอร์นี้ละค่ะ ค่ะค่ะ ได้รับของขวัญโบนัส ได้รับของขวัญฟรีจากลาซานด้า ฮะหม้อทอดไร้น้ำมัน เครื่องดูดฝุ่น หม้อหุงข้าวป๊าดคือได้หลายแท้ ดีค่ะ ขอ add ไลน์ ให้รับไลน์เป็นเพื่อน เราไปกรอกข้อมูล จ้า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  เดี๋ยวสิเฮ็ดจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณลาซานด้าด้วยจ้า เพื่อนๆ คะ สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กลีอัส มาบอกข้อมูลดีๆ และแม่ตุ๊กเจอมากับตัววันนี้ร้อนๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆฟังแล้วนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น อะไรที่เตือนให้เพื่อนๆเตือนภัยเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้แม่ตุ๊กได้รับข้อมูลแล้วก็คือแม่ตุ๊กได้รับโทรศัพท์จาก กรมบริการลูกค้าจากลาซาด้าโทรมาว่าเราได้รับของขวัญสิทธิพิเศษของขวัญจะส่งให้นะคะ แต่ว่าเราต้องรับ ไปกรอกข้อมูลใน add ไลน์นะคะเขาจะ add มาให้เรารับเป็นเพื่อน เราก็บอกว่าโอเคโอเค แต่เราก็ไม่ได้ไปรับนะคะ เพื่อนๆหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้จัก ก็รีบเข้าไปเพราะเห็นว่ามีของให้ฟรี ให้ของขวัญฟรีจากลาซานด้าบีดาบีดา ระวังนะคะ รับใครเป็นเพื่อนกรอกข้อมูลผ่านโทรศัพท์ต้องระวังค่ะ เพราะมิจค่ะ มิจค่ะ เขาไม่ได้ต้องการความฉลาดของเราหรอกนะคะ แต่ต้องการข้อมูลและก็การเงินของเราต้องระวังนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาจะดูดข้อมูลจากโทรศัพท์ของเรา เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเห็นของฟรี อย่าเห็นแก่ได้ของฟรีนะคะ ของฟรี ไม่มีในโลกนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนะคะ วันนี้แม่ตุ๊กเข้าไปดูข้อมูลคนที่ถูกหลอกนะคะ ข้อมูลเขาให้ตรงกันเลยค่ะ จะโทรมาบอกว่าเราได้รับของขวัญ ได้รับหม้อหุงข้าว ได้รับเครื่องดูดฝุ่น บางคนกดเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วนะคะ ต้องระวังนะคะเพื่อนๆทำอะไรหลาย ๆ อย่างผ่านโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ นะมิจเยอะแยะค่ะนะคะ ต้องระวังหากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ หรือสามารถทำให้คนรู้เยอะ ๆ แชร์ให้คนเขารู้ด้วยนะคะ อย่ากรอกข้อมูล และรับใครที่เราไม่รู้จัก ผ่านไลน์นะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องระวังค่ะ ที่สำคัญอย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราให้เขารู้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ให้หลาย ๆ ท่านได้รู้จักระวังนะคะ มิจ โทรถึงที่